ครับสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่อง YouTube อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ สองสองมือสามมือมื้อนี้ครับฝนลิ่นครับอากาศครึ้มครับอยู่บ้านพายุเข้ามาเนาะ ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ฝนตกมาครับเขาก็สิได้มีน้ำเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไสครับ <laughs> มื้อนี้อยู่บ้านครับ ภารกิจก็บ่มีครับมื้อนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ ก็สิมา ถ่ายรีวิว นะครับ บรรยากาศอยู่บ้านให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็มีแนวมาฝากครับ พี่น้องผู้เพิ่นมัก สะสม เงินเก่าๆครับไว้ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มัก สะสมเงินเก่าไว้แต่ว่าก็บ่ มีหลายแบบหรอกครับ เอาไว้เบิ่งยาม ลูกหลานใหญ่มาหาที่เงินใช้รุ่นนั้นมันเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะก็ขออนุญาต นะครับเอาลงให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ เงินรุ่นเก่าๆนี่ เป็นใบ ใบยี่สิบครับ เออเป็นใบยี่สิบ เนาะนะครับ เงินรุ่นเก่าก็ยัง ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าก็บ่มีผู้เอาออกมาใช้หรอกครับ ผมก็เก็บไว้ ไว้เบิ่งครับ เนาะเออมักนิยมของเก่าแน่นะครับอันนี้ด้านหน้าครับเป็นเงินใบยี่สิบ ถัดมานี่ก็เป็น ด้านหลังครับ อันนี้เป็นด้านทั้งหลังครับของใบยี่สิบเนาะ เก็บไว้ครับแต่ก่อนนี่ผมเก็บไว้หลายอยู่ครับเงินบาทเงิน ใบร้อยใบห้าร้อยจังซี่ก็ <laughs> ช่วงมันเอ็กซิเดนก็ออกมาใส่ก็เลยเก็บไว้อันนี้ก็ยังตั้งแต่ใบยี่สิบครับนี่รุ่นนี้ครับ เนาะพี่น้องมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะผู้มักสะสม นะครับของเก่าๆไว้เบิ่งเนาะครับ อ่าวันนี้ก็ขออนุญาตเปิดมาด้านนี้ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นใบ ใบห้าสิบครับอันนี้เนาะอันนี้มันพับพี่น้อง นะครับ เป็นใบห้าสิบใบห้าสิบรุ่นนี้เฮ็ดออกมาก็ บ่หลายครับแล้วเพิ่นก็เซาเฮ็ดเนาะ นะครับ เซาผลิตเซาพิมพ์ออกมาผมก็ได้เก็บไว้ นะครับเป็นใบห้าสิบบาท นี่อีกใบหนึ่งก็เป็นใบยี่สิบเนาะ อันที่ทาย เว้าไปแล้วเนาะคลิปแรกนะครับ อ่าต้นนี้ต้นแรกขออภัยครับนี่ อันมานี่ก็เป็นใบสิบบาทครับบัดนี้ อันนี้เป็นใบ เงินใบสิบบาทครับ เป็นใบสิบบาท อันนี้คือด้านหน้าครับ อ่าอันนี้ด้านหน้า ถ้าให้พี่น้องเบื้องด้านหน้าเนาะ อ่าหันมานี่ก็เป็นด้านหลังครับนี่ ครับ ด้านหลังเงินใบสิบบาทนะครับ เพิ่นเดินรุ่นตะกี้รุ่นใบตองซาดผู้เฒ่าเพิ่นเดินนะครับ นี่ขึ้นเงินใบสิบบาท บ่มีคลิปไปลงครับขออนุญาต เนาะเอาคลิป อ่า นี่มาลงให้พี่น้องผู้เพิ่นที่ผู้เพิ่นสนใจเนาะ ผู้มักสะสมคือกันนะครับ คลิปหน้าก็จะอาจจะเอาเงินเหรียญเอ่อเงินเหรียญบาทเหรียญหารุ่นเก่า เหรียญสลึงนะครับยี่สิบห้าตังห้าสิบตังรุ่นเก่าๆนะครับ มาลงให้พี่น้องได้ชมครับ บางคนเพิ่นก็เก็บสะสมไว้เนาะ ผมก็มีเท่านี้ครับ บ่หลายใบไปไหนก็ มื้อนี้บ่ได้ไปไสก็เลย เอามาลงให้พี่น้องชมนะครับ คนที่ชอบสะสมของเก่าครับ ใบสิบบาทครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ นี่ก็เป็นใบห้าสิบครับ นี่ใบห้าสิบ นี่ก็ใบยี่สิบครับ ใส่อัลบั้มไว้อย่างดีครับพี่น้อง นี่ครับใบยี่สิบ ด้านหน้าด้านหลังครับ เอาจังสั้นกับคลิปนี้ก็สั้นๆครับขอจบไปเพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ เบิ่งหรือว่าติดตามช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อย มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ